เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยมีปัญหาในเรื่องของการขับรถทางไกลอย่างไรไม่ให้ง่วงนะคะ ไม่ว่าจะเปิดเพลงฟังก็แล้ว รับประทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวก็แล้ว แต่ว่าก็ยังง่วงอยู่ดี แต่วันนี้นะคะเรามีสิ่งที่จะต้องเตือนกันในเรื่องของการรับประทานอาหาร มี 7 อาหารที่ควรเลี่ยงนะคะ เมื่อขับรถทางไกล ไม่อย่างนั้นจะขับไปง่วงไปอย่างแน่นอนค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อขับรถทางไกลอย่างแรกเลยก็คือ 1. อาหารประเภทแป้งคาร์โบไฮเดรตสูงค่ะ อาหารประเภทแป้งขาวไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวข้าวเหนียวหรือว่าของกินเล่นนะคะ ขนมปังคุกกี้เค้ก อาหารประเภทนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดเร่งด่วนที่ตับอ่อนต้องหลั่งอินซูลินออกมามาก จนทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนั้นสูงขึ้น และเกิดอาการง่วงซึมค่ะ นอกจากนี้การที่น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ก็ยังทำให้ร่างกายต้องนำวิตามิน B1 B2 และวิตามิน B3 มาช่วยสังเคราะห์กลูโคสเพื่อเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงาน ส่งผลให้วิตามินในร่างกายนั้นลดลงนะคะ และก่อให้เกิดอาการอ่อนล้า ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะ เครื่องดื่มรสหวานและของหวานต่างๆ ห้ามโดยเด็ดขาดค่ะ แม้น้ำหวานหรือของหวานจะช่วยให้รู้สึกสดชื่น แต่ของกินเหล่านี้มีน้ำตาลในปริมาณสูงมาก และยังเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตสูง ที่กินเข้าไปแล้วก็ชวนง่วงตามมาค่ะ อย่างที่3 น้ำอัดลมโซดา น้ำอัดลมที่หลายคนดื่มและบอกว่าชื่นใจ แต่ความรู้สึกชื่นใจที่ว่าก็อาจจะแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวนะคะ ที่เราดื่มเข้าไปใหม่ๆ พอดื่มไปสักพักก็จะรู้สึกง่วงซึม และยังอาจรู้สึกไม่สบายท้อง ไม่สบายตัวร่วมด้วยได้ เนื่องจากน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มผสมโซดา เป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง และยังอัดแก๊สที่อาจก่อให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยล่ะค่ะ อย่างที่4 เนื้อสัตว์ย่อยยากค่ะ เนื้อสัตว์อย่างพวกเนื้อวัว เนื้อหมูติดมัน เป็นอาหารย่อยยากที่ร่างกายจะต้องใช้เวลานานมากในการย่อยนะคะ ทำให้สูญเสียพลังงาน และอาหารที่ย่อยยากยังเสี่ยงจะถูกดูดซึมในลำไส้เล็กได้ไม่หมด ตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ ก่อให้เกิดพวกแก๊สในกระเพาะอาหาร นำมาซึ่งอาการท้องอืดท้องเฟ้อ พอเกิดท้องอืดท้องเฟ้อตามมานะคะ ก็จะรู้สึกเพลียเป็นธรรมดาละค่ะ อย่างที่ 5 ธัญพืชและผักที่มีแก๊สเยอะค่ะ เช่นกะหล่ำปลีดิบ บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง หอมใหญ่ มันฝรั่ง ดอกกะหล่ำ ถั่วเปลือกแข็ง โดยเฉพาะถั่วผสมเกลือ อาหารเหล่านี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแก๊สเยอะมากค่ะ กินเข้าไปมากๆ ท้องอืดท้องเฟ้อ ก็ง่วงเวลาขับรถได้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่างที่ 6 เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่หลายคนก็หลงคิดว่าจะช่วยรู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะ แท้จริงแล้วอาจส่งผลตรงกันข้ามก็ได้ เพราะเครื่องดื่มชูกำลังอาจจะไปกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวจนละเลยการพักผ่อน ไม่รู้สึกอยากพักรถระหว่างทาง ก่อให้เกิดอาการอ่อนล้าสะสม มีอาการมึนงง หัวใจเต้นเร็ว หายใจถี่ และเสี่ยงความดันโลหิตสูงค่ะ อย่างที่ 7 ค่ะ ห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แน่นอนว่าถ้าต้องขับรถก็ควรงดเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมาทุกชนิดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้สติสัมปชัญญะนั้นลดลง การตัดสินใจก็จะช้าลง และอาจเพิ่มเสี่ยงอุบัติเหตุตามมาได้ด้วยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็น 7 อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ในการขับรถทางไกล ไม่อย่างนั้นจะทำให้เราขับรถยิ่งขับยิ่งง่วงล่ะค่ะ